สรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ สิบแปด เดือนมีนาคมครับคุณผู้ชมครับทองคำในภาพรวมเป็นหน้า buy ชัดเจนมากนะเราได้มีการพูดถึงประเด็นตัวนี้กันไปแล้วว่าเดี๋ยวจะมีการเจรจาหยุดยิงกันในวันนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันมีผลสำเร็จหรือว่าแนวโน้มที่จะสำเร็จจริงๆเนี่ยราคาทองคำมันมีโอกาสจะย่อตัวลงมาได้นะประกอบกับนักลงทุนเขากำลังมองหาสาเหตุอยู่ว่าอะไรนะจะมาทำให้ราคาทองลงได้บ้างผมอยากจะกด sell แล้วนะครับหรือว่าอยากจะกด short ในตลาด futures กันดีเขากำลังหาสาเหตุกันอยู่ดังนั้นเมื่อมันมีเหตุมีผลมีปัจจัยทองเนี่ยมันเลยจะผสมกับแรงเทขายทางออนไลน์สามารถลงมาได้อันนี้คือพูดดักเอาไว้แต่พอลงมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องมาดูกันขา buy ต้องเฝ้าระวังสองอย่างการลงจะมีการลงแบบแป๊บเดียวแล้วขึ้นกับการลงแบบอุ้ยลงแรงเลยถ้าจะฟื้นช้าเลยทีนี้นะทำยังไงดีครับจะมีอยู่แบบนี้ ถ้าสมมติราคาทองคำในวันนี้ไม่ว่าจะเจอข่าวอะไรก็ตามแต่นะครับนักลงทุนครับขยับปรับตัวลงจริงแต่ลงแล้วไม่หลุด สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึง สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถ้าไม่หลุดจากนี้แปลว่าอะไรแปลว่าไม่ช้าไม่นานแป๊บเดียวเดี๋ยวฟื้นกลับขึ้นไปยืนเหนือ สามพัน ได้อีก อันนี้คือกรณีลงแป๊บเดียวนะจ๊ะ ต่อไปคือลงโอ้โห ลงหนักเลยครับทีนี้น่าจะใช้เวลาหลายวันในการฟื้นเลยนี่ สามารถลากลงมานะครับในจุดครับประมาณ ห้าพัน จุดจนถึง สองพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ได้ถ้าหลุดจากตรงนี้ไปได้ทองคำจะเข้าสู่โหมดของการปรับฐานทันทีจะใช้เวลาหลายวันเลยในการฟื้นตัวครับ โอ้โหทีนี้เราเป็นหน้า buy เราก็ไม่รู้แล้วใช่ไหมคุณนะว่ามันจะฟื้นช้าฟื้นเร็วจริงๆอย่างที่ผมบอกไปครับถ้าไม่ผ่านตรงนี้ฟื้นเร็วถ้าเกิดว่าทะลุตรงนี้ฟื้นช้าแต่ฟื้นช้าฟื้นเร็วนะมันไม่ได้สำคัญหรอกครับมันสำคัญตรงที่ว่าทองจะย้อนกลับขึ้นไปได้อีกใช่ไหมไม่ใช่ว่าการลงในรอบนี้มันจะเป็นการลงรอบใหญ่ ตัวนี้ผมยังคงให้มองเหมือนเดิมนะฮะตั้งแต่สมัยที่ทองคำเนี่ยร่วงลงไปตรงนั้นว่ายังไงเดี๋ยวมันก็เด้งกลับขึ้นมาอยู่ดีครับเพราะอะไรปัจจัยสนับสนุนตัวหลักของทองมันไม่ใช่เรื่องสงครามตัวนี้แต่มันเป็นเรื่องของสงครามการค้าที่ยังมีแนวโน้มจะเกิดขึ้นจริงในช่วงของต้นเดือนหน้าดังนั้น แค่ money management ดีๆครับขาบายรอดทุกคนล่ะครับส่วนใหญ่คนที่ไม่รอดคืออะไร overtrade ออกหลอตใหญ่กว่ากำลังกายกำลังใจกำลังพอร์ตของตัวเองสุดท้ายพอร์ตก็ระเบิดแล้วก็ย้ายกลับไปเทรดฝั่ง sell ย้ายกลับไปเทรดฝั่ง sell เนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดหรอกนะครับใครจะเทรดหน้า sell ก็ได้แต่ขอแค่เป็นคนที่มีประสบการณ์ รู้จุดเข้ารู้จุดออกรู้กำลังกราฟแบบนี้เทรดหน้า sell ได้แต่บางคนไม่รู้เลยครับผมแค่โดน เอส แอล ไม้ buy แล้วก็เลยเปลี่ยนไปเทรดหน้า sell สุดท้ายพอกด sell ปุ๊บทองย้อนกลับขึ้นไปกินผมอีกเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ก็โดนครับโดนอยู่วันยังค่ำไม่ว่าจะอยู่นะครับในช่วงเวลาไหนก็ตามแต่เราจะโดนตลอดถ้าเราจะเป็นแบบนี้นะครับดังนั้น ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองยัง เจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่ นักลงทุนจะต้องทำการนะครับควบคุมความเสี่ยงโดยการเทรดกรอบใหญ่นิดนึงมันจะทำให้เรารอดได้ อาทีนี้ย้อนกลับมาหน้า buy ได้รับนะครับคำเตือนจากผมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะว่ายังไงมันก็เป็นหน้า buy นั่นแหละครับแค่ระวังการปรับย่อตัวจุดในการ buy ที่ใกล้ที่สุดจะเป็นจุดราคา สองเก้าเก้าห้า ถึง สองเก้าเจ็ดเจ็ด เลยครับแล้วก็เผื่อใจ สองเก้าห้าสอง นิดนึงนะแล้ววันนี้คุณจะกด buy ตรงไหนเออถ้าเป็นในโซนน้ำเงินนี้ผมว่าจะเข้าไม้หนึ่งนะแต่คงจะเข้าแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับเนื่องจากว่าราคามันยังถือว่าสูงเกินไปแต่ถ้าได้ลงต่ำกว่า สองเก้าห้าสอง เมื่อไหร่แล้วก็ผมจัดเต็มแน่ๆทุกโซนราคาผมจะเก็บหมดเลยอุ๊ยมันจะลงมาตรงนี้จริงเหรอครับไม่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 ครับไม่ได้หมายความว่าจะลงมาตรงนี้จริงแต่เราก็ไม่ประมาทไงครับ เราไม่รู้หรอกว่าข่าวในอนาคตที่เป็นข่าวนอกตารางมันจะแรงแค่ไหนแต่เราคุยกันดักไว้แล้วว่าอ๋อ ถ้าเกิดเจอข่าวแรงจริงมันเป็นไปได้คุณ สี่พัน ห้าพัน จุดในวันเดียวเราก็จะเตรียมการเผื่อเอาไว้ครับไม่ใช่ว่ามาคุยแค่โซนน้ำเงินตรงนี้แล้วจบได้เอาถ้าทองทะลุตรงนี้ไปทำไงไม่มีแผนสำรองไม่ได้ครับดังนั้นขาบายเข้าใจตรงกันนะส่วนใครก็ตามที่รันกำไรมาอยู่ครับเป้าในการขึ้นคือฝั่งไหนนี่เลยโซนน้ำเงินด้านบนเลยครับนักลงทุนครับถ้าอยากจะลุ้นในการเก็บกำไรนะการที่ทองคำยืนเหนือ สามพัน ได้แล้วเป้าในการขึ้นต่อไปคือ สามพันสิบสี่ สามพันสามสิบสี่ และก็ สามพันห้าสิบสาม ตามลำดับถามต่อว่ามันจะมาให้เห็นเหรอคุณครับเนี่ยสามตัวเลขด้านบนตรงนี้ มันจะมีหลักในการดูที่ผมมักจะพูดกับนักลงทุนตลอดครับถ้าใครจำได้นะหลักในการดูนั้นมันง่ายมากแล้วทุกคนจะตอบได้เหมือนกันเลยหลักในการดูก็คือบริเวณโซนน้ำเงินด้านล่างเราเรียกว่าจุดบังคับโครงสร้างเทรนของราคาทองคำหน้าบายระยะสั้น ถ้าในวันนี้นักลงทุนไม่เห็นทองคำย่อกลับลงมาอยู่ในกรอบสีน้ำเงินหรือว่าหลุดกรอบน้ำเงินลงไปไม่ช้าก็เร็วกลไกราคาจะบีบให้ทองขึ้นแน่ๆสามตัวเลขด้านบนรอลุ้นปิดได้เลยครับ จบครับสำหรับฝั่งของขาบายถ้าขาบายเข้าใจตรงกันรบกวนพิมพ์คำว่าบายหน่อยนะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยทีนี้มาดูกันที่ขา sell กันบ้างขา sell บอกว่าคุณมันยังไงคะเนี่ยเมื่อคืนนี้ทองมันย่อมานิดเดียวแล้วพี่ก็ปิดไม่ทันเหมือนกัน เมื่อคืนนี้ทองมีการปรับตัวย่อลงมานะครับเทลงมาแท่งนี้เป็นหลักพันจุดเหมือนกัน ลงมาตกแถวๆประมาณสัก สองพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งจริงๆแล้วยังถือว่า ลงมาไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ผมมองว่าถ้าลงลึกจริงๆเนี่ยอาจจะตกแถวๆประมาณ สองพัน เก้าร้อยหกสิบ กลางๆถึงประมาณ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ได้แต่ว่าลงมาไม่ถึงแล้วดันขยับปรับตัวขึ้นไปทำไฮก่อนดังนั้นวันนี้เลยต้องมีการขยับเป้าตามว่าถ้าสมมุติว่านักทุนมีไม้ sell ที่สูงกว่า สองเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับอันนี้แน่นอนว่ามีคนติด sell แน่ๆล่ะในไลฟ์ของเราอยากจะให้นักทุนสำรวจดูพอร์ตของตัวเองก่อนว่ามีออเดอร์ประมาณเท่าไหร่ถ้านักทุนมีออเดอร์ที่ต่ำกว่า สองเก้าเจ็ดเจ็ด ผมมองว่ายังมีปัญหาอยู่คำว่าปัญหาในที่นี้ก็คือถ้าไม่ได้มีข่าวแรงจริงๆนะครับ มันจะลงไปหานักทุนไม่ได้ โอกาสในการขึ้นนั้นจะยังมีมากกว่าลง ดังนั้นใครที่ติดลบไม้ sell แล้วโดนลากอยู่ ถ้าจะถามผมว่าทองมันจะขึ้นต่อแล้วคุณ พี่จะได้พิจารณาแบ่งคัดตัดขาดทุน ผมก็จะตอบอย่างชัดเจนเลยว่าให้น้ำหนักว่ามันจะขึ้นต่อครับ คือถ้ามันยืนเหนือโซนน้ำเงินตรงนี้ได้เดี๋ยวยังไงมันขึ้นแน่ๆ เอานั้นก็แสดงว่ามันก็มีโอกาสที่จะลงมาโซนน้ำเงินตรงนี้ถูกไหมครับคุณ ก็ถูกครับ แต่น่าจะเป็นช่วงที่อาจจะมีข่าวตัวนี้แหละ ในเรื่องของการพูดคุยเจรจาการหยุดยิงกันครับ เพราะว่าถ้าในช่วงเช้านี้มาถามผมว่าทองมันจะย่อมาในโซนน้ำเงินเช้านี้เลยไหม ดูจากนะครับดัชนีในตลาดหุ้นแล้ว ซึ่ง พบว่าแท่งเทียนเนี่ยไม่ได้มีแท่งเทียนใหญ่โตเป็นพิเศษ สะท้อนให้เห็นว่าตลาดนั้นยังไม่ได้มีข่าวสำคัญอะไร ดังนั้นเนี่ยกำลังกราฟในการลงตอนเช้าเนี่ยมันยังไม่ค่อยมี นั่นจุดขา sell ต้องไปลุ้นเอาในช่วงบ่ายๆเย็นๆคืนนี้ หวังให้ข่าวเกี่ยวกับการเจรจาสงครามที่พาทองย่อลงมาได้บ้าง แต่ทีนี้พอทองเกิดย่อลงมาถ้าสมมติเขาย่อให้ขา sell จริงๆนะครับ ขา sell ก็จะถามต่อว่ามันจะกลับไปเป็นหน้า sell เลยไหมคะ ผมก็จะตอบอย่างชัดๆเลยว่าไม่ครับ มันจะแค่ลง ลงถ้าถึงแค่ตรงนี้ มันจะเด้งกลับอย่างไว แต่ถ้าลงถึงแค่ตรงนี้ อ้าว มันเด้งกลับแน่ แต่มันจะกลับช้า อาจจะใช้เวลาหลายวัน แต่สุดท้ายมันก็เด้งกลับขึ้นมาอยู่ดีครับ เพราะว่าพื้นฐานที่เขาเล่นกันตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องสงครามจริงๆ มันคือสงครามการค้า ดังนั้นขา sell ต้องเข้าใจนะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าผมอยากจะออกไม้แก้ล่ะครับ เกิดทองขึ้นไปอีกนี่ทำยังไงดีครับ นักทุนต้องไปออกไม้แก้ตามสามตัวเลขด้านบนแล้วครับ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นจุดการันตีเลยว่าเราจะทำสำเร็จนะ แต่ ถ้าถามผมว่ามันมีจุดไหนไหมคุณที่ควรจะ sell กันอีกรอบ ก็นี่แหละครับ สามตัวเลขพวกนี้คัดมาให้แล้ว จะเป็นจุดที่เดี๋ยวจะมีคนเข้า sell กันอีกรอบหนึ่งครับ ดังนั้นพี่ๆขา sell ก็ลองพิจารณากันตามนี้แล้วกันนะ ว่า เราจะออกไม้แก้ดีไหม แต่อย่าลืมนะครับ การแก้ไม้ที่ดีที่สุดนั้นคือการไม่แก้ไม้อะไรเลยครับ เพราะถ้าเราตัดจบตอนนี้ เงินทุนในพอร์ตเรายังมี โอกาสนั้นจะมีให้เราตลอดเวลา นอกจากโอกาสมีให้เราตลอดเวลาแล้วคืออะไรครับ ก็คือเรื่องราวของเหตุการณ์ที่มันจะไม่บานปลาย คนส่วนใหญ่มักจะพอร์ตแตกเพราะว่าเหตุการณ์มันบานปลายครับ แก้ตรงนั้นแก้ตรงนี้แก้ไปแก้มาเหมือนกับแก้สายไฟที่มันพันกันครับ ถ้าเราไม่ใช้ความมีสติ ความระมัดระวังความรอบคอบ ใช้ความแบบว่าอารมณ์โมโห ใจร้อนอยากจะรีบแก้จากความยุ่งเหยิงตรงนี้ ไม่หลุดหรอกครับ สายไฟมันก็จะพันกันอย่างนั้นนะฮะ ต้องค่อยๆแก้ทีละนิดทีละหน่อยแก้ทีละปมครับ ดังนั้นขอให้พี่ๆขา sell พิจารณานะ ดังนั้นใครติด sell รบกวนพิมพ์คำว่า sell นะครับเนี่ยอย่างพี่โอถามมาติด sell สองเก้าสี่ศูนย์ พี่กฤตานนท์ถามว่าติด sell สองเก้า ห้าสิบ อย่างที่อธิบายไปครับ นักลงทุนจะติด sell ตรงไหน ผมให้ คนที่มีไม้ sell ต่ำกว่า สองเก้าเจ็ด ตอนนี้ยังมีปัญหาทุกคน ถ้าถามว่าจะมีโอกาสมาเคลียร์ใช่ไหม ตอนนี้ถ้าเอาณปัจจุบันนี้เลยนะครับ เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที ต้องบอกว่ายังไม่เห็นโอกาสที่จะลงไปลึกขนาดนั้นจริงๆนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวต้องรอลุ้นละ ลุงทรัมป์เท่านั้นที่จะช่วยพี่ๆขา sell ได้ ถ้ามาเล่นประเด็นเรื่องของสงครามจริงๆ แต่ถ้าลุงทรัมป์ไปเล่นประเด็นเรื่องภาษีการค้าเมื่อไหร่ ขา sell ที่ติดด้านล่างนี้อาจจะต้องโบกมือลาก่อนเลยครับ เพราะว่ามันจะดันราคาขึ้นไปเรื่อยๆครับ บางคนตอนนี้มองไปถึงเรื่องทฤษฎีเกม คุณจะแบบว่าลากขา sell ไปกิน เอส แอล เรื่อยๆใช่ไหมเมื่อขา sell โดนหมดแล้วเนี่ย แล้วก็มีขา buy ตามเต็มตลาดแล้วก็จะทุบลงมาแรงๆ อันนั้นก็สามารถมองได้เป็นเรื่องของตัวความเชื่อ ซึ่ง มันมักจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะในตลาดทองคำดังนั้นขา sell เมื่อไม่ประมาทขา buy ก็ต้องไม่ประมาทด้วยเช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้ก็คงจบไปเพียงเท่านี้นะครับนักลงทุนครับต้องขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากเลยที่เข้ามารับชมรับฟังไลฟ์สดของเรานะขอบคุณครับ